พลังอำนาจสูงสุดของตัวเราเอง กุญแจสำคัญที่จะทำให้พวกคุณได้พบกับปาฏิหาริย์และเรื่องมหัศจรรย์ต่างๆในชีวิตของตัวเองก็คือ ระดับของการยินยอมของพวกคุณเอง ว่าพวกคุณยินยอมให้มันเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน และกุญแจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระดับของความแจ่มชัดและการจดจำของความสั่นสะเทือนของพวกคุณเองที่ส่งออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง เพราะว่าการเนรมิตจะเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์แต่ละคนอยู่เสมอๆอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้องจดจำให้ได้ก็คือ พวกคุณจะต้องคอยสังเกตการดูว่าพวกคุณกำลังจดจ่อความสนใจ และจดจ่อพลังงานแห่งความสั่นสะเทือนของตัวเองลงไปไว้กับเรื่องอะไรอยู่ แล้วผลของการสังเกตการนั้นก็จะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า พวกคุณได้เฝ้าจดจ่ออยู่กับสิ่งใดมาก่อน และได้พุ่งความสั่นสะเทือนด้านอารมณ์ของตัวเองไปอยู่กับเรื่องอะไรมาก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกนำพามาให้โดยใครก็แล้วแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณเอง ผู้คนส่วนใหญ่มักจะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ ให้มันเกิดขึ้นในชีวิต และในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาเอง แทนที่จะไปจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ และความฝันและเป้าหมายที่สวยสดงดงามทั้งหลาย มนุษย์โลกทุกๆคนกำลังสร้างสรรค์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองขึ้นมาอยู่ และก็กำลังดึงดูดเอาสิ่งที่พวกเขาถือเอาไว้อยู่ในสนามพลังงานของความสั่นสะเทือนของพวกเขาเอง ให้เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเขาเองอยู่ด้วยกระบวนการเดียวกันนี้ทั้งหมด โครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกจะมีก้อนมวลพลังงานของความกลัว วิตกกังวล ความเครียด และความไร้ซึ่งพลังอำนาจ อยู่ในนั้น ดังนั้นวิวัฒนาการของมนุษย์แต่ละคน ก็คือการจะต้องสามารถรู้ให้ได้ว่า โครงข่ายพลังงานอันนี้ไม่ใช่ของพวกเขาเองเลย เพราะว่าโครงข่ายพลังงานที่มีข้อจำกัดอันนี้ ที่เต็มไปด้วยความกลัวอันนี้ ปราศจากความไว้วางใจอันนี้ ไร้ซึ่งพลังงานอันนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแมทริกซ์ของโฮโลแกรมของดาวเคราะห์โลกดวงนี้เท่านั้นเอง และเมื่อใดที่มนุษย์โลกแต่ละคนสามารถล่วงรู้ถึงมายาการอันนี้ได้แล้ว ซึ่งก็คือความเชื่อทั้งหลายที่ปลูกฝังหัวมาแล้ว พวกเขาก็จะสามารถเปลี่ยนระดับการสร้างสรรค์ของตัวเองได้อย่างมีสติสัมปชัญญะ และได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปจากเดิม เพราะว่ามนุษย์โลกแต่ละคนคือรูปธรรมแห่งดวงดาวหลากมิติอยู่แล้ว และมีความสามารถอันน่าทึ่งที่จะปั้นแต่งหรือแกะสลักความเป็นไปของตัวเองให้เป็นอย่างไรก็ได้อยู่แล้ว ในโฮโลแกรมอันนี้บนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณดวงนี้ มนุษย์โลกถูกสั่งสอนมาว่า พวกเขาคือเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆ พวกเขาไร้ซึ่งความสามารถหรือไร้ทักษะที่จะไปเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของตัวเองได้ พวกเขาถูกสอนให้สั่นสะเทือนอยู่กับและยึดติดอยู่กับความเชื่ออันนั้น และพวกเขาก็ถูกสอนให้ยึดติดอยู่กับความคิดและอารมณ์ความรู้สึกแห่งการรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ไร้ซึ่งพลังอำนาจ ขาดแคลนและหวาดกลัว มนุษย์โลกไม่ค่อยได้ถูกสอนให้หรือถูกทำให้รับรู้ถึงสิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ หรือมหิทธานุภาพ หรือพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของตัวเองเลย เพื่อที่พวกเขาจะได้นำเอามันมาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขา แล้วเนรมิตเอาวิสัยทัศน์สูงสุดและความฝันอันสูงสุดของพวกเขาออกมา ซึ่งนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงละ นี่แหละคือการเลื่อนระดับขึ้นละ นี่แหละคือวิวัฒนาการของมวลหมู่มนุษยชาติ สู่การตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณเลยแหละ ซึ่งตอนนี้มนุษย์โลกทุกๆคนก็กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง หรือการเลื่อนระดับขึ้นที่ว่านี้อยู่แล้ว ในแบบของใครของมันขึ้นอยู่กับมุมมองที่มีต่อโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาเอง แต่ว่ามนุษย์โลกก็กำลังค่อยๆกลับไปเป็นผู้รู้ผู้ตื่นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ทีละคนทีละคน พวกเขากำลังค่อยๆทวงคืนเอาสิทธิอำนาจของตัวเองกลับคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ ทีละคนทีละคน แล้วก้าวเดินเข้ามาสู่ความมีพลังอำนาจสูงสุดของตัวพวกเขาเอง พวกเขาเริ่มล่วงรู้ความจริงแล้วว่า พวกเขาเองนั่นแหละคือผู้ที่มีพลังอำนาจ และก็คือผู้ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น ในประสบการณ์ชีวิตประจำวันของตัวเอง ความสุขความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกชื่นชมยินดี ก็คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาไปสู่พลังอำนาจที่ว่านี้ และทั้งหมดนี้ก็คือความสั่นสะเทือน พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นข้อความที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คือเป็นผู้ที่มีแสงสว่างที่มีพลังอำนาจในตัวของตัวเองทุกๆคน แต่มีข้อแม้ก็คือต้องมีความสุขความเบิกบานนะคะ ให้ได้อยู่ตลอดเวลาถ้าทำได้พลังอำนาจยิ่งเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมีอยู่ในตัวเราตลอดเวลาแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ